Test test กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะ ก็ นี่จะเป็น part แรกของผมนะที่จะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะ เป็น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ โอเค เราเริ่มจากการตัดไม้ก่อนเลยนะครับผม โอเค ถ้ามาในการเอาชีวิตรอดเราก็ต้องตัดไม้นะ โอเค เราก็ต้องคราฟเป็นไอ้นี่นะฮะ ก็เป็นที่ขุดนี่ครับผม ที่ขุดอะไรต้องเป็น เรียกอะไร เอ่อ ขวนนะฮะ ต้อง <coughs> ต้องคราฟเป็นขวนนะฮะ ขวนแล้วก็ นี่นะฮะ เรียกอะไร ขวนแล้วก็ที่ขุดนะครับ โอเค พูดไม่ถูกสักทีนะว่าเพิ่งตื่นนะก็เลย ออกมาอัดไมค์ครับนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำนะเพราะว่าเน็ตหอนี่เล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับผมตอนแรกเกิดจะเล่น Dead by ก็เล่นไม่ได้ก็เลยเล่น Minecraft ดีกว่านะครับผม ซึ่งจะเปิดประเดิมซีรีส์นี้ยาวๆเลยนะ นะครับ จนกว่าผมจะเล่นจบนะครับ จบก็จะประมาณร้อยกว่า part มั้งนะคิดว่า นะครับผม โอเค แล้วก็จะไปหาพื้นที่สร้างบ้านกันนะหลังจากที่ ตัดไม้เสร็จแล้วนะฮะ อืม เดี๋ยวทำไมตรงนี้ไม่เก็บเนี่ย นะครับผม โอเค เก็บให้ได้โอ เดี๋ยวตัดอีกสักต้นแล้วกันก็จะข้ามไปเกาะนู้นนะฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวข้ามไปเกาะนู้นกันดีกว่านะ ตรงนั้นมีหินให้เก็บนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอข้ามเรือแล้ว เอาเรือข้ามไงวะ เนี่ย โอเค เรือข้ามง่ายกว่าของไอ้นั่นอีก ของเบนล็อกอีกนะครับ ของเรานี่ต้องอะไรบ้างนึกนะฮะ เก็บอะไร โอเค เรามาถึงอีกเกาะหนึ่งนะ ซึ่ง เอ่อ ซีดนี้เนี่ยน่าจะ สุ่มเป็นแบบ อันนี้ให้นะครับ ลดเสียงก่อนนิดนึง ซีดนี้น่าสุ่มแบบไบโอมที่เป็น เป็นเกาะนะครับ เป็นโลกที่เป็นเกาะให้เรานะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ โอเค เอ่อ ตรงนี้มี หินนะใช่ไหม พูดกับใครเนี่ย เออ โอเค ข้างล่างนั้นมีหินนะ ลงไปเลย โอ้ มีถ่านด้วย สุดยอด อ่า มีกาเวลด้วย เดี๋ยวเข้านะครับ กาเวล ซึ่งก็ว่าเป็นอะไรที่ดีนะในการแบบกลับมาเล่น Minecraft แล้วก็ ในรอบหลายปีนะผมเพราะว่าไม่ได้เล่น Minecraft เลยนะครับ ประมาณโอ้ เกือบสองปีแล้วมั้งนะฮะไม่ได้เล่นนะครับ ถ้าไม่ได้เล่นเลยนะครับสองปีเฮียอะไรเมื่อก่อนเดือนสองเดือนที่เรายังเล่นอยู่เลย โอเคไม่เป็นไรนะครับก็แบบเล่นคนเดียวนะชิวๆชิวๆไปนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับพูดมากแล้วอีก มันก็ต้องพูดไงจะปล่อยให้คลิปเงียบทำไมเออ แล้วพวกที่เม้นก็เม้นไปเนาะว่าแบบเออพูดมากว่ะอะไรเงี้ย หาทำไปเนาะ แบบเม้นไม่คิดอะคือจะให้มานั่งเล่นเงียบๆมันไกลอยู่นะ ก็จะเรียกว่าเล่นเกมเหรอนะครับถ้ามานั่งเล่นเงียบๆนะฮะแล้วมันพาไปเนี่ย เราจะได้ขวนไม้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็ขุดเอาถ่านก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาที่ปักหลักก่อนนะ โอ้ตรงนี้ถ่านเยอะมากเลย โอเคขุดถ่านนะครับ เฮ้ยง่วงนอน เพิ่งตื่นเลยนะนี่ นั่นนี่เหมือน โอเค ทำไมถามเยอะจังวะ ผมจะอัพลงไปทั้งดุนเลยนะฮะไม่ไม่ตัดไปทั้งนั้นนะขี้เกียจ ดูก็ดูไม่ดูเรื่องของมึงนะฮะ ทำในสิ่งที่รักนะ ทวิตทวิตก็ปล่อยล้างไปแล้วนะไม่ได้อัพไม่ได้ไลฟ์เลยเน็ตอ๋อกาก ไลฟ์ไม่ได้นะครับผม ขนาดดู YouTube ยังดูไม่ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวหาพื้นที่ในการสร้างบ้านก่อน โอเค ตรงนี้โอ้เป็นไบโอมอันนี้นะฮะ โอเคเลย เดี๋ยวลองไปเดินสำรวจก่อนสักหน่อยก็ได้ค่อยค่อยหาพื้นที่สร้างบ้านเอา ตรงนี้ก็ ขุดไม้ก่อน อยู่ดีกล้องก็หลุดไปเลยนะครับ กว่าจะเปิดกล้องชิวๆสักหน่อยโอ้ แม่ง โอเค อ่าฮะ ตรงนั้นเป็น ตัวนี้เป็นไบโอม เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ลืมชื่อไบโอมไปหมดแล้วนะครับ <coughs> อ๋อลืมบอกไปนะ ตอนนี้ผมเล่นเป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ นะฮะ เพิ่งอัปเดตมานะครับ เป็นอัปเดตอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ตามข่าวมานานนะ เห็นคร่าวๆก็น่าจะเป็น เขาเรียกอะไร ไอ อะไรวะ เอ่อ ไอของโบราณอะที่ว่าแบบปัดปัดอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเปิดเพลงด้วยดีกว่า จะได้แบบไม่เหงานะครับ สักนี่เพราะว่าไม่ได้ตัดคลิปอะไรละ แบบจะลงทั้งทุ่นเลยก็เปิดเพลงฟังไปด้วย ให้พอมีอะไรหน่อยนะครับ โอ้ตัวนี้เจอรังผึ้งด้วยเลย โอเคนะครับ เอ่อ เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาอาหารนะครับ ข้างหน้ามีภูเขานะครับ แล้วก็เยอะมากมายนะ โอเค อ่า ตรงนี้มีต้นไม้เยอะมากนะครับ หรือว่าจะไปสร้างบ้านบนภูเขาดี ตรงนั้นมีไอ้เขาเรียกอะไร เอ่อ ชูการ์เคนนะครับ เอามาทำน้ำตาลแล้วก็ อันนี้เรามีพัมกินพอดีทำเป็น พายนะฮะ พายไอ้ พาย พายฟักทอง เออ โอ้ผมก็ นั่งนึกคิดตั้งนานนะครับผมว่าจะพูดอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรสมองเบลอหมดแล้วนะครับผม โอเค ว่าแต่กล้องเปิดได้ยัง ยังค้างอยู่เหมือนเดิมวะไม่เปิดแม่งแล้ว อ๋อขวานแตก โอเค ตัวนี้ไม้เรามีเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาหาตอนนั้น ข้างบนมีอะไรนะ อ๋อ เป็นเจ้าพวกลามะนะฮะ เดี๋ยวไบโอมนี้น่าจะมีถ่านนะข้างบนนะครับผม มันแบบเป็นภูเขาเงี้ย มันน่าจะมีถ่านข้างบน ซึ่งถ่านในเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย ถ้าลงไปลึกมันจะหายากมากนะครับ มันจะอยู่พวกไวสูงๆนะผม ไอพวกถ่านเนี่ย โอเค เราก็เดินสำรวจกันไปนะ ชิวๆ ก็ เล่นชิวๆไปนะ ไม่มีอะไรมากมาย ไว้เป็นเจ้าพวกลามะนะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็น เอ่อ อ๋อนี่เจอถ่านแล้วนะครับผม ผมขึ้นมาหาถ่านนะครับ เพราะว่า ถ่านค่อนข้างที่จะหายากเนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่ข้างบนนะครับ จริงๆก็ไม่ได้หายากอะไรหรอก แต่เราต้อง อยู่บนภูเขาไม่ก็แบบพวกที่พื้นที่ที่มันวายต่ำๆนะ ถึงจะหาไอ้นี่ได้นะครับผม หา เอ่อ หาถ่านได้เฮ้อ นึกนั่งนานนะครับผม ทำไมเพลงไม่มาเลยวะ อยากฟังเพลงชิวๆอะ พออยากให้มานี่ไม่มาเลยนะ โอ้เจอเหล็กพอดีเลย โอ้ อันนี้เป็นเอาชีวิตรอดในคืนแรกของผมนะ ในเปิดศักราชซีรีส์ไหมครับเอาชีวิตรอดปีสองพันยี่สิบสามนะซึ่งมันไม่มีใครทำหรอก คือใครมาทำตอนนี้มันก็เชยอะนะ ว่ากูจะทำอะทำไมอะ กูพร้อมอะ อัลกอริทึม YouTube ก็ไม่น่าจะผลักดันให้ช่องหนึ่งในเรื่องของผมนะผม โอเค เหลือแค่หาหมู่บ้านนะเพื่อจะให้เราตั้งหลักได้สักหน่อยนะครับผม ไม่ก็เดี๋ยวทำบ้านนอนก่อนแล้วกัน ยังไม่มีบ้านเลยเนี่ย ยังไม่เจอแกะสักตัวนะเมื่อกี้เหมือนเจอหมูพอ เดินข้ามทางไปแม่งหมูหายนะผม โอเคเดี๋ยวขุดถ่านยาวๆไปนะซึ่งไม่ตัดอยู่แล้วนะครับลงทั้งดุ้นแม่งไปเลยนะครับ ก็ไม่มีใครดูหรอกนะครับตัดจะตัดห้าตัดดีอะไรมันก็ไม่มีใครดูหรอกนะ ใครมันจะไปดู มันน่าเบื่อ มันแบบ วัยรุ่นสมัยนี้ต้องแบบเออแบบอะไรตัดคลิปเร็วๆแบบพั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 บนะครับผมใส่เสียงเอฟเฟกต์หัวเราะเยอะๆอ่ะ ว่าวัยรุ่นสมัยนี้สมาธิสั้นกันนะผม โอเค ข้างล่างนี้น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็ ขึ้นข้างบนละ อืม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  อืมอืม โอเคตรงนั้นมีลาวานะ ยังพอมีแสงสว่างให้อยู่อุ้ยนึกว่าจะเจ็บซะ เดี๋ยวผ่านเช้านี้ไปแล้วก็ไปสร้างบ้านละนะครับ โอเค ยังพอมีแสงสว่างให้นะ ต้นมีไม้ให้ด้วย โอเคเดี๋ยว มีเหล็กมาหนึ่งอันเนี่ยเดี๋ยวทำ ทำน้ำตาลกินก่อน ครับไงนะ เอ่อปั๊มกินโอ้ยต้องมีไข่เหรอเราไม่มีไข่นะ ดียังมีแอปเปิลอันหนึ่ง เผาเหล็กก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็รอไปจนเช้านะว่าไม่มี ไม่มีเอ่อ ไม่มีแกะนะครับผมยังวิ่งไม่เจอแกะสักตัวเลยนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ Y X สองร้อยแปดนะครับไกลจากบ้านเกิดอยู่นะครับ เดี๋ยวบางทีผมขอไปดูกล้องก่อนนะมันเป็นหาอะไรของมันเนี่ย ยัง หายยังวะ ยังไม่หายนี่วะเป็นไรถอดเสียบใหม่มาแล้วนะฮะ ไม่ใช่ว่าพังไปแล้วนี่ นั่นนะฮะเดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อน ทำไมไม่ติด นี่ไงก็ติดอยู่ไง เนี่ยผมก็พูดได้ปกติเนี่ย ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะนะฮะไม่ไม่เปิดก็ได้นะ โอเคเหล็กมาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็รอแค่ให้มันเพลงมันดังไปด้วยนะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอให้มันเช้ากันนะ ตอนนี้ขอเดินสำรวจก่อนนะ เผื่อแบบมีสัตว์อะไรให้เราฆ่ากินบ้างนะ โอ้ my god dream หรือว่าเราจะเดินสำรวจดีเดินสำรวจดีดีกว่าเนอะเผื่อเราจะเจอหมู่บ้านนะ เราก็จะได้แบบ มีที่พักอาศัยนะครับเพราะว่าหมู่บ้านมันมีเตียงให้เราไง โอเคตรงนี้มีถ้ำนะผม มีทงมีถ้ำนะฮะ ได้ยินเสียง skeleton โอ้ยนี่ไง โอเค มีซอมบี้กับ skeleton นะเรายังไม่ยุ่งนะ ไม่พร้อมเอ้ยเจอแกะแล้วนะเมื่อกี้โอเคเจอแกะตัวหนึ่งแล้ว คาเป็นนี้เลยกัน โอ้ย แกะมานี่ แกะมึงไปไหนแล้วอีก โอเคเราได้ ได้มาสองอันแล้วนะ อุ้ย โอเค ข้าวเนื้อก่อน ซอมบี้มาทำไม โอ้ยซอมบี้เยอะมาก โอเคเดี๋ยวหาทำบ้านนอนกัน โอเคนอน โอเคโอ้ เช้าพอดีนะ อ่ะเดี๋ยวผมต้องเดินหาหมู่บ้านให้เจอว่า ผมต้องหาหมู่บ้านในการตั้งหลัก โอเค ผมต้องการหมู่บ้านมากเลยตอนนี้เอาดีเจ้าไข่สวัสดีพี่ เจ้าไข่และเจ้าไก่นะ โอเคเราต้องการอาหารมากตอนนี้นะครับ ลองข้ามไปไปองค์ฝั่งนู้นดูนะ มี sugar cane เต็มเลยนะครับ โอ้นี่เป็นทะเลทรายด้วยนะ ทะเลทรายแล้วก็มะอึนะครับ มีเต่านะ เต่าตะนุแล้วก็ มี ไบโอม สวอมแลนด์นะไม่ใช่ ไบโอมป่าสนนะ ข้ามมาฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นไบโอมไม้นมนะฮะ ตรงนู้นเป็นไบโอมไม้นม ผึ้งเยอะมากเลย ผึ้งนี่มาตั้งแต่สองพันสิบเก้าแล้วมั้งเนี่ยทุกคน หลายปีแล้วนะผึ้งนะ โอ้ตรงนี้หมูเต็มเลยนะดี เฮ้ยเราจะไม่อดตายนะ เอออะไรกัดแก้มกูเนี่ย ต้องเจอหมู่บ้านก่อนนะครับถึงจะจบคลิปนี้นะ เพราะผมต้องการหมู่บ้านมากนะครับ นี่เป็นเกาะไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองมุ่งหน้าไปฝั่งทิศนี้ดูนะ เผื่อเราเจออะไรใหม่ๆบ้างนะ ไม่อยากเล่นอะไรเดิมๆแบบหาบ้านหาอะไรนะก็แค่มา หาหมู่บ้านคนนะแล้วก็ เอาชีวิตรอดตรงหมู่บ้านคนไปเลยนะครับผม โอ้ตรงนี้น้ำดีมากเลย การที่เราพายเรือนี่มันก็ดีนะมันจะทำให้เราแบบเออไม่ไม่ไม่เหนื่อยนะครับ มันก็เหนื่อยแหละถ้าเอาความเป็นจริงอะแต่ว่าในเกมมันแบบ มันไม่ลดค่าอาหารไง ก็ดีนะครับ โอ้มีปลาวาฬด้วยนะเฮ้ยปลาโลมาดิ โลมาไม่ใช่ปลานะครับ มันออกลูกเป็นไข่เอ้ยไม่ใช่มันออกลูกเป็นตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวข้ามมาไบโอมฝั่งนี้ก็เป็น นี่เป็นเกาะไบโอมทุนด้านะครับ ใช่ไหมวะ พูดมั่วหมดเลยนะครับไบโอมป่าสนนะ นะ เรียนชีวะมาไงวะเนี่ยลืมไปหมดแล้วนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวจะมีเนื้ออยู่สิบสองอันนะครับ เดี๋ยวไปทำกินนะ ลองมาหาไอ้เบอร์รี่ใน ไบโอมป่าสนดูนะเผื่อมันจะมี ขี้เกียจ ขี้เกียจไอ้นี่อยู่ <laughs> ขี้เกียจ ขี้เกียจเอ่อเผานะครับมันเสียเวลานะครับ โอเค ยังไม่เจอเบอร์รี่เลยนะ น่าอยู่ลึกๆนี่ไหมเบอร์รี่นะ เออลวกลวก โอ้ตรงนี้มีงัวเลยนะ เฮ้ยผมดูทำมันมีอะไรไหม เฮ้ยไม่น่าจะมีเลยนะ โอ้แหล่งอาหารเยอะมากนะ เดี๋ยวถ้ามันหาไม่ได้จริงก็ต้อง โอ้ต้องเผาแล้วแหละนะ เฮ้ยเจ้างัวมันอยู่นิ่งดี เฮ้ยวิ่งอะไรต้องหาเราโอเค ไม่มีกระดูกว่ะเมื่อกี้มันเห็นหมานะ มีน้องหมาด้วยแต่ว่าไม่ได้ฆ่า สเกเลตันเอากระดูกนะครับ อืมตรงนั้นเจอเบอร์รี่แล้วนะในที่สุดนะ โอเคเราจะได้แบบเอาตายทีนะฮะ โอ้เบอร์รี่เยอะมากเลยเนี่ย อย่าไปโดนเนี่ยมันเจ็บนะ โอ้เนี่ยเนี่ย โอ้ยเสียทิ้งเลยนะครับ นี่กัน พอเพิ่มเลือดให้อยู่นะครับ ไปเก็บให้ว่ากลัวมันเจ็บเนี่ยก็เลยไม่กล้าเข้าไป นี่ โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอมีอาหารกินนะครับ เอ่อเป้าหมายต่อไปนะก็คือการหาหมู่บ้านนะก็พยายามจะหาให้เจอนะใน part นี้นะครับ เพราะว่าถ้ามีหมู่บ้านผมต้องตายแน่นะครับเพราะหมู่บ้านมันยังพอมีแบบที่หลับที่นอนมีข้าวมีอะไรให้เรานะ ถ้าไม่มีก็ต้องทำเองแล้วแหละนะครับเพราะว่า อย่ามา ตอนนี้ก็หากินเบอร์รี่ไปก่อน ไอพอตอนต้องการนี่มันหายากจังเนาะ หมู่บ้านเนี่ย พอไม่ต้องการนี่หาอย่างง่าย เดี๋ยวเดินข้ามไปฝั่งนู้นดูนะฮะ ไอ้ปุ่ม ดับเบิลยู เป็นอะไรกดไม่ค่อยไป เฮ้ยโดดไปดิโอเค อันนี้เป็นเกาะเดิมของเราปะ ไม่วะ เรียกว่าเดินกลับมาเกาะเดิมนะ ว่าใช่ นะฮะวนมาที่เดิมเฉย เฮ้ย โอเค เอาไปแล้วกัน โธ่มันทับโลเคทไม่ได้ ก็จะเปิดไว้แล้วครับผม อุ้ยตรงนี้เป็นเลวีนด้วยนะ เดินยาวๆไปนะ เจอหมู่บ้านให้ได้คลิปเนี่ย ไม่เจอคือไม่ยอม ตอนนี้จะมืดคืนที่สองแล้วนะยังไม่เจอ ไม่เจอหมู่บ้านเลย ถ้าไม่เจอคงต้องจบคลิปแล้วแหละนะว่าเหนื่อยนะต้องการไปนอนมาก ตอนนี้นะ จบคลิปดีกว่านะ